สวัสดีครับนักเรียน ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนและเรียงจำนวนนะครับ สอนโดยครูอดุลลิมาน การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันนะครับ หนึ่ง ให้นักเรียนเปรียบเทียบเลขโดดในทางซ้ายมือก่อนนะครับ สอง ถ้าค่าของเลขโดดในหลักดังกล่าวของจำนวนใดมีค่ามากจำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่านะครับ สาม ถ้าค่าของเลขโดดในหลักดังกล่าวเท่ากันอีก ข้อสี่ ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักถัดไปทางขวาทีละหลักด้วยวิธีเดียวกันนะครับ อย่างเช่น สามร้อยห้าสิบสี่ กับ สามร้อยสี่สิบสี่ นะครับ มาดูหลัก ปรากฏว่ามีสามหลักเท่ากันนะครับ เปรียบเทียบเลขโดดทางซ้ายมือของแต่ละจำนวนนะครับ นักเรียนดูที่ตัวเลขสีแดงนะครับ นั่นคือเลขสามทั้งสองจำนวน ดังนั้น เลขในหลักร้อยหรือทางซ้ายมือมีค่าเท่ากันนะครับ ลำดับต่อไปเรามาเปรียบเทียบในหลักถัดไปทางขวานะครับ นักเรียนดูที่ตัวเลขสีเขียวนะครับ นั่นคือหลักสิบ เลขห้ากับเลขสี่ พบว่าเลขห้ามีค่ามากกว่าเลขสี่ ดังนั้นครับ เราสามารถเปรียบเทียบได้เลยว่า สามร้อยห้าสิบสี่ มีค่ามากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ ต่อไปการเรียงลำดับจำนวนนะครับ เรียงลำดับของจำนวนต่อไปนี้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เก้า เจ็ดสิบแปด วิธีในการเรียงนะครับ ถ้าจำนวนหลักมากๆ จะมีค่ามากกว่าจำนวนหลักน้อยๆนะครับ เก้า เป็นจำนวนหนึ่งหลัก ดังนั้นจึงเป็นจำนวนน้อยที่สุด เจ็ดสิบแปด เป็นจำนวนสองหลัก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เป็นจำนวนสามหลัก ดังนั้นจึงเป็นจำนวนมากที่สุดนะครับ ต่อไปเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะครับ จะได้ เก้า น้อยที่สุดนะครับ ตามด้วย เจ็ดสิบแปด และ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ถ้า เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เป็นจำนวนที่มากที่สุดนะครับ ตามด้วย เจ็ดสิบแปด และ เก้า นะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยสอง เจ็ดสิบห้า แปดสิบหก จะพบว่า เจ็ดสิบห้า และ แปดสิบหก เป็นจำนวนสองหลัก และ หนึ่งร้อยสอง เป็นจำนวนสามหลักนะครับ ดังนั้น หนึ่งร้อยสอง จึงเป็นจำนวนที่มากที่สุดนะครับ ต่อไป มาพิจารณาเปรียบเทียบ เจ็ดสิบห้า และ แปดสิบหก เป็นจำนวนสองหลักเหมือนกันนะครับ พิจารณาเลขโดด หลักสิบของ เจ็ดสิบห้า คือ เจ็ด มีค่า เจ็ดสิบ พิจารณาเลขโดด หลักสิบของ แปดสิบหก คือ แปด มีค่า แปดสิบ นะครับ ดังนั้น เจ็ดสิบห้า จึงน้อยกว่า แปดสิบหก นะครับ ต่อไป เรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะครับ จะได้ เจ็ดสิบห้า เป็นจำนวนน้อยที่สุด ตามด้วย แปดสิบหก และ หนึ่งร้อยสอง นะครับ เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับ จะได้ หนึ่งร้อยสอง เป็นจำนวนมากที่สุดนะครับ ตามด้วย แปดสิบหก และ เจ็ดสิบห้า นะครับ ต่อไปนะครับ เครื่องหมายมากกว่า และน้อยกว่า มาดูเครื่องหมายในภาพสีแดงนะครับ นี่คือเครื่องหมายมากกว่า ตัวอย่าง เก้าสิบหก กับ สามสิบสี่ เมื่อเปรียบเทียบแล้ว เก้าสิบหก มากกว่า สามสิบสี่ นะครับ เมื่อนำเครื่องหมายมาใส่ เราจะใส่เครื่องหมาย โดยอ้าปากไปหาจำนวนมากนะครับ ต่อไปนะครับ เครื่องหมายในภาพสีเหลือง นี่คือเครื่องหมายน้อยกว่า ตัวอย่าง ห้าสิบแปด กับ เจ็ดสิบเอ็ด เมื่อเปรียบเทียบแล้ว ห้าสิบแปด น้อยกว่า เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เมื่อนำเครื่องหมายมาใส่ เราจะใส่เครื่องหมายโดยอ้าปากไปหาจำนวนที่มากนะครับ ดังนั้นเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด มากกว่า จึงอ้าปากไปด้าน เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เมื่ออ่าน เราจะอ่านว่า ห้าสิบแปด น้อยกว่า เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ต่อไปมาเปรียบเทียบจำนวนนะครับ เติมเครื่องหมายมากกว่า หรือน้อยกว่า เปรียบเทียบ สี่สิบเอ็ด กับ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ สี่สิบเอ็ด เป็นจำนวนกี่หลักครับนักเรียน ลองตอบดูนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นจำนวนกี่หลักครับ ดังนั้น สี่สิบเอ็ด มากกว่า หรือน้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นักเรียนลองตอบดูนะครับ เฉลยนะครับ สี่สิบเอ็ด เป็นจำนวนสองหลัก สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นจำนวนสามหลัก ดังนั้น สี่สิบเอ็ด น้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยเครื่องหมายจะอ้าปากไปหาจำนวนมากกว่านะครับ ต่อไปเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะครับ ข้อที่หนึ่ง สี่สิบเอ็ด น้อยกว่า ช่องว่าง ควรเติมตัวเลขอะไรครับ ข้อสอง ช่องว่าง มากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ข้อสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า น้อยกว่า ช่องว่าง นักเรียนลองตอบดูนะครับ เฉลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง สี่สิบเอ็ด น้อยกว่า ช่องว่างนี้สามารถเติมจำนวนตั้งแต่ สี่สิบสอง ขึ้นไปได้เลยครับ เครื่องหมายจะอ้าปากไปหาค่ามากกว่าครับ เวลาอ่านนะครับ สี่สิบเอ็ด น้อยกว่า สี่สิบสอง ข้อที่สอง ช่องว่างที่เติมนะครับ สามารถเติมจำนวนตั้งแต่ เจ็ ดร้อยหกสิบ ขึ้นไปได้เลยครับ เพราะว่า เจ็ดร้อยหกสิบ มากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เครื่องหมายจะอ้าปากไปด้านที่มันมากกว่านะครับ เวลาอ่านเราอ่านว่า เจ็ดร้อยหกสิบ มากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ข้อที่สาม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า น้อยกว่า ช่องว่างที่เติมนะครับ สามารถเติมจำนวนตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ขึ้นไปได้เลยครับ เครื่องหมายจะอ้าปากไปด้านที่มันมากกว่านะครับ เวลาอ่าน อ่านว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า น้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ ต่อไปนะครับ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อที่หนึ่ง เจ็ดร้อยสิบสี่ นะครับ น้อยกว่า ช่องว่างในหลักสิบ นักเรียนจะเติมตัวเลขอะไรครับ ที่จะทำให้มีค่ามากกว่า เจ็ดร้อยสิบสี่ ข้อที่สอง เติมตัวเลขในหลักหน่วยนะครับ ควรจะเป็นตัวเลขอะไรครับ ที่จะทำให้มีค่ามากกว่า เก้าร้อยแปดสิบหก ข้อที่สาม ช่องว่างในหลักร้อยนะครับ ควรจะเป็นตัวเลขอะไรนะครับ เมื่อเติมแล้วจะมีค่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ เฉลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง เจ็ดร้อยสิบสี่ น้อยกว่า ช่องว่างนี้นักเรียนสามารถเติมตัวเลขตั้งแต่ สองถึงเก้า ได้เลยครับ จะได้ เจ็ดร้อยสิบสี่ น้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับ ข้อที่สอง ช่องว่างนี้นักเรียนสามารถเติมตัวเลข เจ็ดถึงเก้า ได้เลยครับ เพราะว่าหลักร้อยและหลักสิบ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วมีค่าเท่ากัน ตัดสินกันที่หลักหน่วยนะครับ จะได้ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มากกว่า เก้าร้อยแปดสิบหก นะครับ ข้อที่สาม ช่องว่างนี้สามารถเติมตัวเลขนะครับ คือเลขหนึ่งได้เลยครับ เมื่อเติมแล้วจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า น้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ ต่อไปนะครับ เรียงจำนวนจากน้อยไปมากนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เจ็ดร้อยสิบสี่ ห้าร้อยสี่สิบสอง เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สี่ร้อยยี่สิบเก้า และ แปดร้อยยี่สิบแปด นักเรียนลองเรียงดูนะครับ โดยเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ เฉลยนะครับ จะได้ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ตามด้วย ห้าร้อยสี่สิบสอง ตามด้วย เจ็ดร้อยสิบสี่ ตามด้วย แปดร้อยยี่สิบแปด และจำนวนที่มากที่สุดในข้อนี้ก็คือ สุดท้ายนะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่อไปนะครับ จะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยบ้างนะครับ ตัวเลขนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยสามสิบสี่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด สี่ร้อยสิบเอ็ด และ สี่ร้อยเอ็ด นะครับ เฉลยนะครับ จะได้ สี่ร้อยสิบเอ็ด เป็นจำนวนที่มากที่สุดนะครับ ตามด้วย สี่ร้อยเอ็ด สามร้อยห้าสิบเอ็ด สองร้อยสามสิบสี่ และ สองร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะครับ สวัสดีครับ